มาค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาทอดเต้าหู้กันนะคะ ซึ่งเป็นเมนูโปรดของพ่อบ้านพี่อุ๋ยเลยค่ะ เต้าหู้เนี่ยก็หาซื้อได้ตามทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเป็นเกรดอย่างดีเนี่ยมันจะอร่อยมากเลยค่ะ เคล็ดลับเคล็ดลับค่ะ ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบเมื่อกี้หรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ตั้งเตา เปิดไฟค่อนไปทางอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไป พอให้ท่วมเต้าหู้ก็พอละค่ะ จากนั้นพอน้ำมันเริ่มเดือด เราก็เริ่มทยอยใส่เต้าหู้ที่เราได้หั่นไว้เมื่อกี้ค่ะ ลงไปแบบนี้เลยจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไฟเนี่ยเราค่อนไปทางอ่อนนะคะ ทุกคน อย่าให้มันแรงเกินนะคะ เนี่ยค่ะ พอใส่เต้าหู้ลงไปหมดแล้ว ก็รอสักพักหนึ่งค่ะ ให้เต้าหู้เนี่ยเขาเริ่มสุกบ้างอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆพลิกค่อยๆกลับค่ะ ค่อยๆพลิกทีละชิ้นนะคะ แบบนี้เลยจ้า เนี่ยค่ะ สีข้างล่างเขาจะเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ ทุกคน ว้าวว้าวว้าว สวยไหมล่ะ ค่อยๆพลิกค่ะ เดี๋ยวมันจะหักเป็นชิ้นไม่สวยงามอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พลิกกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้แหละค่ะทุกคน จนได้สีเหลืองทองค่ะ ใครจะชอบกรอบมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ ของประมาณพี่อุ๋ยเนี่ย มันก็จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ สังเกตตรงเนื้อค่ะ มันจะฟูๆหน่อยค่ะ สีก็จะเข้มนิดๆอะค่ะ พี่อุ๋ยก็พอละค่ะ ตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ รอสักพักให้เย็นหน่อยนะคะ กินตอนนี้เดี๋ยวลวกปากเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ จากนั้นเราก็เอามาตกแต่งใส่จานเลยค่ะ กินคู่กับน้ำจิ้มอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ จะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานแล้วแต่เราเลยค่ะ ในวันนี้พี่อุ๋ยขอใช้เป็นน้ำจิ้มไก่ค่ะ พี่อุ๋ยเคยใช้เป็นน้ำจิ้มสามรสน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ก็อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหนคอมเมนต์มาบอกพี่อุ๋ยด้วยนะคะ